เหนียวนุ่มน่าทานแบบนี้เลยนะคะ หอมมันอร่อยดีนะคะ ตามไปดูวิธีทำเลยค่ะ ว่าทำยังไงนะคะ สวัสดีค่ะ ครัวคุณติ๋มพม่าครอบครัวแล้วนะคะ วันนี้ติ๋มจะพามาทำข้าวต้มมัดนะคะ อันนี้สารข้าวเหนียวติ๋มแช่มาครึ่งกิโลกรัมนะคะ แล้วก็จะมีใบเตย1ใบนะคะ โหกะทิติ๋มใช้400กรัมนะคะ น้ำตาลมะพร้าว250กรัมนะคะ ตามติ๋มไปมุนข้าวเหนียวเลยค่ะ ใส่หัวกะทิลงไปเลยค่ะ กวางเล็กนี่จะ150กรัมนะคะ กวางอันทำใหญ่นี่จะมี250กรัมนะคะ ทั้งหมดก็400กรัมนะคะ ต่อข้าวเหนียวครึ่งกิโลกรัมนะคะ ใส่เกลือประมาณครึ่งช้อนชานะคะ ถ้าชอบออกรสเค็มก็ใส่มากกว่านี้ได้ ลองชิมรสดูได้นะคะ ความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ ใส่ใบเตยลงไปแล้วก็เคี่ยวให้กะทิเราร้อนแล้วใส่ข้าวเหนียวลงไปค่ะ กะทิร้อนแล้วติ๋มก็จะใส่ข้าวเหนียวที่ติ๋มแช่ข้ามคืนมาใส่ลงไปเลยค่ะ การเคี่ยวการมูนข้าวเหนียวอาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆให้ข้าวเราพองโตขึ้นเลยนะคะ ต่อไปติ๋มก็จะใส่น้ำตาลนะคะ จะใช้น้ำตาลทรายแดงก็ได้น้ำตาลทรายขาวได้นะคะ เพราะว่าติ๋มใช้น้ำตาลมะพร้าวเพราะว่ามันหอมดีนั่นเองนะคะ บี้ให้น้ำตาลละลายเข้ากันดีค่ะ แล้วก็เคี่ยวไป เรื่อยๆนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ ติ๋มจะพักไว้ 20 นาที เดี๋ยวค่อยมาห่อกันนะคะ มาค่ะ ต่อไปติ๋มก็จะมาห่อนะคะ ใส่เมล็ดถั่วลอมลงไปนะคะ ถั่วลอมนี่ติ๋มเอาไปต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าชอบนิ่มต้องต้มก่อนนะคะ ถ้าชอบแข็งก็ไม่ต้มก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่ข้าวเหนียวมูนเราลงไปค่ะ ใส่กล้วยลงไปค่ะ กล้วยนี่ติ๋มทำเป็นสี่ชิ้นนะคะ หนึ่งลูกนะคะ ถ้าชอบใหญ่ก็ผ่าครึ่งก็ได้นะคะ ติ๋มจะห่ออย่างรวดเร็วนะคะ ห่อง่ายๆ นะคะ ติ๋มต้มมานิ่มแบบนี้เลยค่ะ ถั่วลอมค่ะ ห่อง่ายๆ เลยมาค่ะ พับสองหัวหางมาเลยค่ะ ง่ายดีค่ะ เหมือนแอปปลาเลยค่ะ ใส่เมล็ดถั่วลอมลงไปค่ะ ไม่ชอบไม่ใส่ได้นะคะ ตามใจชอบเลยค่ะ บางคนชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ พับเข้ามาแบบนี้ค่ะ ได้เรียบร้อยแล้วก็มาประกอบกันแบบนี้นะคะ แล้วก็มัดนะคะ ใช้ตอกไม้ไผ่นี่นะคะ รัดให้แน่นนะคะ รัดให้ตึงนะคะ ถ้ามันไม่ตึงเวลาเราเอาไปนึ่งมันอาจจะหลุดได้นะคะ การมัดก็ง่ายๆ ค่ะ มัดเสียบแล้วก็เอาแหย่เข้าตรงนี้ค่ะ ดึงค่ะ ติ๋มขออนุญาตห่อให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูตอนนึ่งอีกทีนะคะ ติ๋มห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปก็ไปนึ่งเลยค่ะ น้ำเดือดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ติ๋มนึ่งเตาถ่านนะคะ ติ๋มจะนึ่งประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆ นะคะ ข้าวเหนียวเราจะได้เหนียวนุ่มดีนะคะ ถ้าไม่นึ่งนานข้าวต้มเราอาจจะไม่เหนียวนุ่มนะคะ การนึ่งต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ มาดูตอนสุกอีกทีค่ะ ค่ะ ต่อไปติ๋มก็จะมาดูนะคะ ผ่านไป 2 ชั่วโมง 20 นาทีแล้วนะคะ ติ๋มจะมาดูนะคะ สีมันจะเปลี่ยน ใบตองมันจะเปลี่ยนแบบนี้นะคะ แสดงว่ามันสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะพักให้มันเย็นตัวลงแล้วไปชิมกันดูค่ะ มาค่ะ ติ๋มจะลองแกะชิมดูนะคะ ข้าวเหนียวเราเหนียวนุ่มแค่ไหนนะคะ ตอนแรกมันจะเป็นสีขาวนะคะ ใบตองเราจะเป็นสีน้ำตาลแล้วนะคะ ดูน่าทานนะคะ สีชมพูออกน้ำตาลนะคะ ติ๋มจะมาลองชิมดูนะคะ ข้างในมันก็จะสุกเหนียวนุ่มแบบนี้เลยนะคะ น่าทานนะคะ อร่อยดีนะคะ ความหวานพอดีเลยนะคะ ไม่หวานจนเกินไป ไม่จืดจนเกินไปนะคะ รสชาติอร่อยดีค่ะ มันจะหวานจากกล้วยด้วยนะคะ หอมมันอร่อยดีนะคะ ลองไปทำกันกินดูนะคะ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ติ๋มด้วยนะคะ วันนี้ติ๋มไปแล้วนะคะ บาย